สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเหมือนเดิม เรายังอยู่ในชุด Full Man U เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเจอ เฮ้ย นี่มัน Full ลิเวอร์พูลนี่หว่า โอ้โห โชคดีด้วยนะครับ ที่กดอัดคลิปไว้นะ หายากนะครับ คนเล่น Full Man U เจอกับ Full ลิเวอร์พูลด้วย เอาละเว้ย แดงเดือดที่แท้ทรู เอ้า จานว่าไงจาน เอ้ยเตะอัดอีก เฮ้ย น้ำใจ <laughs> โอ้โห จานแม่งกินนกหวีดไปแล้วแน่เลยว่ะ แล้วลูกนี้เสียตำแหน่งไปแล้ว โยนมาย้อยๆ บ่งบ้างอะไรบ้างครับ คุณบ่งให้ผมแบบใจชื้นบ้างนะกองหลังนะ เตเวส โรนัลโด มาเบอร์ซี่ อามัดวิ่งทำทาง บอลอยู่ที่อามัด บัดลองกระชากดู เตเวสชี้ช่อง โอ้โห เตเวสยิงติดเหลือเชื่อ ใครเห็นก็ว่าเข้าแล้วโดนสวนลูกนี้เจอลาด ดิอาส หลอก อ้าวโห จานเปล่าไปซะแล้ว บอลไปได้เว้ย แต่คนไปไม่ได้ บอกแล้วไงแดงเดือด โจต้า ดิอาส ตัดเข้ากลาง มาที่โจต้า ม้วนตัว แล้วยิง โอ้โห ดีนะติดบล็อก ถ้าไม่ติดกูว่าเข้า <laughs> ชวายไซเกอร์ มาที่เตเวส อ้าว ตัดบอลมาได้ โรนัลโด ชิปมาให้ฟานเบอร์ซี่ อ๋อจะเหลือเหรอ จะเหลือเหรอนอนจ่ายตัดเข้ากลางมา เห็นไหมครับ โดเติมตลอด ไม่ปล่อยให้ขาด แมนยูไนเต็ดนำไปแล้ว 1-0 นาทีที่ 30 นิดๆหน่อยๆ เล็กน้อยถึงปานกลาง จ่ายสวย แมนยูที่แท้ทรูเว้ย ก็ต้องเล่นกันอย่างนี้ <laughs> เขาตั้งใจกว้าง แบบอยู่หน้าโกกูก็ไม่ยิงอะไรอย่างเงี้ย วนไปหนึ่งรอบแล้วเปิดมา ซีเจอราร์ดพลิกเข้าไปได้ เลยยังทะลุเข้าไปอีก แล้วปาลูกนี้ โอ้โห เกือบเข้านะครับ พี่เจิดเรา ตั้งแต่ขึ้นมาจากวันเดอร์ซา บอลอยู่ที่วิดิก มาที่เฟอร์ดินานด์ มาที่ทางกาบขวา เอา ดิโก้ดาโล มาที่อามัดเทโล ล็อกมาได้ แต่ว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว มาที่ฟานเบอร์ซี่ เตเวสไหลไปที่โรนัลโด ทะลุแล้วก็ยิงลูกนี้ โอ้โห เบาๆก็ได้ครับ ไม่ต้องใส่พลัง ดูเหมือนกูจะยิงแป๊กปะเนี่ย <laughs> ไหนดูหน่อยดิ ไหนดูรีเพย์หน่อยดิ นี่ขนาดไม่ใช่ CAM ธรรมชาติครับเทเวส ยังจ่ายบอลทะลุช่องได้ดีอยู่ อ๋อยิงติดตัวไปนะ โอ้นาที 45 บวก 1 นะครับ น่าจะนาทีที่ 46 หรือเปล่า ครึ่งหลังแมนยูจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายบุกก่อน ดิอาร์ ซาร่าขึ้นไปที่ดิอาร์ โจต้าไหลไปทางกลับซ้ายให้เจอราร์ด บอลอยู่ที่โจต้าเสียบอลมาที่เตเวส ดูความไว ไม่ไวมากได้หมดโหจ่ายทะลุอีกแล้ว โรนัลโดจ่ายเข้า โอ้โหลูกนี้ กะจะป้อนให้ฟันเบอร์ซี่บ้างนะครับ โหแล้วผมไม่มีสำรองด้วยนะ โอเคยังมีชวาไซเกอร์ตัดเกมนะครับ เตเวส ไหลอีกแล้วทะลุอีกแล้ว จะหลอก หลอกแล้วหลอกอีกหลอกอีกหลอกแล้วปั่นโอ้โห โดมึง หลอกถึงไหนอ่ะ เฮ้ยของเขามีตัวเปลี่ยนว่ะ ของผมไม่มีครับเหนื่อยหมดละ เฮ้ยเราลากยาวเลยโอ้โหอามัดขยันหน่อย มาร์ติเนสวิดิกใจติด เราจะโดนสวนลูกนี้บอลอยู่ที่ซาร่า ซาร่าเสียบอลนะครับ ชาวาไซเกอร์ ปาร์คจีซองโหหายไปจากเกมเลยเนี่ยแทบไม่เห็นเลย โอ้ยโดนล็อก เสียหลักเลยอะ เราโยนข้ามฟากมานะครับเปลี่ยนแกน เฮ้ย นม เอาล้ำหน้า บางซาล้ำหน้านะครับ วันเดอร์ซ่า เล่นสั้นๆมาที่วิดิก ปาร์คลงมาเอาบอลต่ำเลยนะครับเตเวส โอ้โหอามัดผม เหนื่อยง่ายไปนะอามัด ปาร์คจะยัดมาที่โรนัลโด มาที่เตเวส ยังหาช่องเจาะไม่ได้ สวายไซเกอร์มาที่อามัด เข้ามาที่ชวายคืนไปที่อามัดเบิ้ลกัน2คน แล้วก็จ่ายเข้ากลางแล้วยิงโอ้โห ลูกนี้อามัดหน้ายิงเองก็อาจจะเข้านะครับโอเคจบเรียบร้อยแมนยูไนเต็ดก็เอาชนะไปได้2-0 และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ